สบายดี สวัสดีครับผม
ฮัลโหล
เอาพูดดีๆ พูดดีๆ
สวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เตรียมตัวไปโรงเรียนกันครับป้ากับลุง
เตรียมตัวไปโรงเรียน
แต่งตัวเรียบร้อยแล้วคุณน่ะใส่ชุดนักเรียนป้าเดี๋ยวเราไปส่งน้องเอลทีไปโรงเรียนมื้อนี้ สภาพแม่ปิ้นเบิ่งบ่ได้เลยเฮียมื้อเช้า <laughs> เพื่อสิเฮ็ดแล้วนำผู้ใหญ่แล้วก็ผู้น้อยแม่นบ่ไปเดี๋ยวเราไปโรงเรียนกันครับ Let's go แล้ว
นี่ Let's go
Let's go ไปโรงเรียนกั
นี่ที่เตอร์ถูกนะ
น หากันไปได้อันเพิ่งไปได้ห้ามื้อ ไปโรงเรียนไปห้ามื้อแล้วก็ตั้งแต่เพิ่นหยุดตั้งแต่อันหยุดเมื่อกี้นี่แหละตั้งแต่วันเสาร์อาทิตย์ จันทร์อังคารเปิดเรียนวันพุธก็เลยหยุดยาวมาเลยหาจะได้ไปวันจันทร์มื้อนี้ละ
มันมี
อะไรอะ
ปิ้งบอด้วย
เหรอ
มันมีอะไรด้วย
อ่ะแม่ถามก่อนวันนี้หนูจะร้องไห้ไหม
ไม่ร้อง
ไม่ร้องเหรอทำไมเก่งจังเลยเอ้าเกือบหลุดทำไมเก่งจังเลยหันหน้ามาดูดีๆสิพูดดีๆสิพูดให้ป้ากับลุงฟังดีๆสิวันนี้หนูจะร้องไห้ไหมครับ
ไม่ เราดุด ไม่ร้อง
โอเค หนูไม่ร้องไห้นะ เพราะว่าหนูไปโรงเรียนเหมือนพี่ทีเอลพี่ปาล์มไงเงยหน้าขึ้นมานี่ โรงเรียนหนูนะมีเพื่อนกี่คนอ่ะท่องกอไก่ให้ป้ากับลุงฟังก่อน
ก็ก็เอ้ยก็ไก่ก็ไข่รู้แล้วก็ขวาดของเราก็ควายเข้า
คอควายเข้านา
มาก็คนขุงขัง
คอคนขึงขัง
ข้างข้างข้างขวาโอ้
งองูใจ
ใจกล้าตัวจานใจดีทอสิ่งที่ยังทอทางวิ่งหนีให้เธอที่เธอคือคือคือกัน
กล้า โอเค โอเคเอาแค่นี้ก่อนนะ
ให้ดี
เดี๋ยวเลิกเรียนมาหนูต้องไปซ้อมอยู่โรงเรียนอีกแล้วมาท่องให้แม่ฟังนะ โอเคไหม หนูจะร้องไห้ไหม
ไม่ร้อง
ไม่ร้องเพราะว่าหนูโตแล้วหนูเก่งแล้วไง เอลทีเก่งแล้วใช่ไหม ใช่ไหม โอเค ไม่ต้องร้องนะคนเก่งนะ เดี๋ยวเลิกเรียนแป๊บเดียวละ โอเค แป๊บเดียวก็เลิกแล้ว โอเค วันนี้หนูจะซื้ออะไรไปโรงเรียน
ก็ดูสีชมพูแล้วมันติดมือปั๊มปั๊มออกปั๊มปั๊มออก
หรอ โอเค
ห้าสี่
ป้าเพื่อนเพื่อนคิดถึงละ หากลับไปโรงเรียนได้อันห้ามือ แล้วก็หยุดมา ตั้งแต่วัน ตั้งแต่วันเสาร์แต่วันเสาร์เมื่อกี้นี่แหละ หยุดมาเลยแล้วก็จนว่าฮอดเสาร์นี้
ไผ่มา เอ้าไม่
ก็
ไผ่มาไม่ไป
หาก็ได้ไปโรงเรียนบ้านเขาเจ้าไงเขาก็ไปเฮือนเขาเจ้าล่ะ ป้าเดี๋ยวเราไปโรงเรียนกันสายละโอเค
เอาไปคน ถอย
สายละป้ากับลุงอาทิตย์ไปโรงเรียนแล้วครับ
ก็บางทีไปโรงเรียนแล้ว
Let's go
เรียนจ้า
โอเค อะไรนะครับ เอาที่นอนเหรอโอ้ที่นอนใหญ่กว่าคนน่ะ <laughs> โอ้รถรถรถ
เมา
แล้วแม่จับให้ โอเคป้าหนูเดินเลยแม่ถือให้ ไป เดินไปโรงเรียนกันครับ
ไปโรงเรียน
ศูนย์เด็กเล็ก พัฒนาเด็กเล็กนี่เด้ หนองพอกใหญ่ ตำบลนาแต้ ไปเราไปโรงเรียนกัน แป๊บเดียวก็เลิกแล้วเนาะลุงเนาะ
อือฮึ
ใช่ไหม
ใช่
ใช่ โอ้เดินเองเลยไปโรงเรียนเก่งจังเลยวันนี้นะ คุณครูอะไรนะครับ
คุณครูเมย์
คุณครูมินคุณครูมินมาอย่างนะ
คุณครูเมย์มาแล้ว
คุณครูมินมาแล้วเหรอไปถอดรองเท้าก่อนนะ โอเคเก็บรองเท้าให้เรียบร้อยครับ
รองเท้าเอาไว้นี่
โอเคจำเอานะรองเท้าแอทีนะ สวัสดีครับคุณครูนะ สวัสดีครับแม่ยัง สวัสดีครับคุณครู
สวัสดีครับที่นอนหนูแล้วลูก
ที่นอนเอาที่นอนกันเร็ว
ไปเอาที่นอนก่อนเลยเร็ว
เก่งจังเลยตอนเย็นเจอกันนะ
น้ำมนต์ไปเก็บที่นอนก่อนเด้อ
สวัสดีครับแม่ยัง
อ่าเก่งจังเลยไม่เจอกันตั้งหลายวัน
สวัสดีครับแม่ยัง
อ่าเก่งแท้สวัสดีครับแม่หรือยังสวัสดีครับแม่ปิ่นหรือยัง
สวัสดีครับผมบ๊ายบายนะ
เก่งแท้วะ
ตอนเย็นเจอกันนะ ไปละเก่งละมื้อนี้โอ้
ฝนตกหัวตะเศร้าครับ
ปักลุง
บรรยากาศตอนเย็น
ปักลุงกินเลย
บ่ายสองบ่ายสามไปรับขาใหญ่มาขาใหญ่มาต้องเรียนบ่ สวัสดีครับยัง
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับโอ้เบิ่ง
พูดด้วยสิ
นี่มีหมา
มีหมาแบ็ค
แบ็ค
แบ็คนั่งหน้ารถ
แบ็ค
แบ็คแบ็คแบ็ค
แบ็ค
แบ็คชื่อแบ็ค
สวัสดีค่ะไป่
สบายด
สบายดี <laughs>
พาไปเบิ่งสวนทุเรียนของ
ค่ะไง
น้าสาวครับบ้านนี้
ครับ
ไป เดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ่งสวนทุเรียนของน้าบ้านนี้ พาพี่น้องไปเบิ่งสวนทุเรียนอยู่อำเภอวาริชภูมิครับ อ่าก็แซ่บอยู่นะครับแซ่บทุเรียนบ้านเฮาก็ถือว่าบ่แพ้ อ่าทุเรียนหม่องอื่น ทุเรียนอีสานบ้านเฮาก็มีหลายหม่องหลายบอนนะครับ
มันแก้เต็มทีมันละแสบอยู่ใส่กันเลย
เดี๋ยวเฮาไปเบิ่ง สวนทุเรียนทุเรียนของน้าครับไปอัปเดตจังหน่อย แบ็คแบ็คนั่งดีๆเด้อ นั่งดีๆเด้อบรรยากาศโค้งน้องนาเราก็ฝนตกครับตกมาแต่เช้า น้ำนี่ก็เขียวชุ่มชุ่มชื่นดีล่ะ ตัดหญ้าตัดยุ่งมาแต่แล้วครับ ตัดหญ้าใส่ปุ๋ย
วัน
นี่เป็นโรงเรือนองุ่น
หิวองุ่นอ่ะ
องุ่นอะไรองุ่นยังไม่สุกเลย
องุ่นยังไม่สุกเลย
องุ่นยัง
โรงเรือนองุ่นครับอันนี้
องุ่นทางใน
องุ่นก็เป็นหมากละ
ขายรอบนึงละ โอ้เขียวขนาดเลย
อ้ามนี่ก็ เฮ็ดนงเฮ็ดหน้าแล้วนี่ว่านเขาเขียวแล้วพุ่นน่ะ
ไปนา
เอามันตัดขายหมดแล้วบ่
มือตัดขายอีกแล้วอ่ะ
หมดแล้วได้ล่ะ
เอาเห็นเรายังล้างอยู่บ้างหัน
หมดละองุ่นหมดละ
อืมพุ่นนะ
อันนี้เป็น
บรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนา
โรงเรือนองุ่นครับพาพี่น้องเบิ่งตะทั้งสวนทุเรียนเขามาทั้งพี่ป่ะเนี่ย เขามาทั้งพี่เป็น โรงเรือนองุ่นนี่เด้โรงเรือนองุ่นองุ่นก็ตัดขายมาละ ไอ้หน้าเขียวเลยเฮ็ดหน้าละ หน้าก็สิได้เมื่อบ้านพาพี่น้องไปเฮ็ดหน้าละปีนี้ก็
เหรอ
ใช่
ใช่เหรอ
เอาทำไหม
พ่อนาเหรอ พ่อนาเหรอ
ดูบักกล้วยบักเงาะบักทุเรียน ย่ามกันไปทั้งปีกะ
มันจะหาเที่ยวมันด้วยจม เที่ยวมันจับป่าให้บีเอ็ม
ผสมผสาน มันใส่ทุนหลายครับ การเกษตรนี่ นี่ก็ว่านเขา มีเห็ดหน้ามีหลายแนวนะครับ แบ็ค แบ็ค แบ็คแลนด์เอาว่าแบ็ค เป็นทุเรียนเหมือนกันแต่ว่าเป็นทุเรียนยังหน่อยอยู่ทางไหน มันเปลี่ยนสลับข้าวเลย
ออกมา
เออกระโตกบ่วะ
ออกมาชูด มาชูด
แค่ไปปลูกข้าวน้ำหอมเลย
อีหลอด ฮ่า มา มาชูดอีหลอดได้
เสียงเขียดห้องแซวเลย
หิวเขียด หิวเขียด อาหารหิวเขียด หิวเขียด
หน่อไม้
อาหารหิว อาหิว อาหิว
โอ้โอ้โอ้
อาหิวเขียด
หิวเขียด เขียดมันก็ต้องกินซุปบ่ โอ้อับตามละเฮือนกะใกล้ ใกล้ละ นี่ระบบโซลาร์เซลล์อันนี้ฮะ ระบบ น้ำฮดทุเรียน โอ้เบิ่งพุ่นน่ะปลาแตกสวดๆเลย
โอ้มีมองพร้อม
ถ้าต้นมะขามเอาไป
สวนมะขาม มะขามเปรี้ยวยักษ์เพิ่นก็
ต้ม
เอา
จำหน่ายเด้อนี่
เอาเป็นยังไงเนี่ย
จำหน่ายมะขามเปรี้ยวยักษ์พร้อม เป็นสวนทุเรียน
เอา ไปยัง คือที่หัก กินยังวะ นั่นอยู่หามันกินเท่าเทียบเลย โอ้อย่างน้อบาดชุ่มชุ่มชื่นย่ำนี่ โอ้ อันนี้ก็เป็นบ้านที่กำลังสั่งอีกหลังหนึ่งนะครับ โอ้นหลังหนึ่ง เป็นบ้านสวนบ้านหลังนั้น ติดโซลาร์เซลล์หลังนี้ก็ติดโซลาร์เซลล์คือกัน แผงโซลาร์เซลล์ขึ้นแผงเทิงละ เขาก็ วานเบิดล่ะ ปาดบักบวบ โอ้ยเสียงเขียดห้องครับพี่น้อง ย่ำฝนย่ำ ลงหน้าเนี่ยครับนอนหน้าฟังเสียงเขียดแล้วแต่เก่ากะ อิดแอดอิดแอดบักบวบ บักบวบเต็มเลยพูดอะ เบิดบ่อยาก แบ็ค มาไหนแบ็คเอ้ยเขากัดเด้ มาแล้ว เสียงเขียดห้องโอ้บักกล้วย โอ้บักบวบดกครับ โอ้กล้วยกระดกขนาดเลย อันนี้น่าจะเป็นต้น มะยงชิดอันนี้ครับเนี่ย มะยงชิด ปลูกนั่นปลูกนี่อย่างสิแหละครับ แม่นวิธีได้หลายกะ เฮ็ดเกษตรผสมผสานกะ เมื่อยเนี่ย แต่ว่ากะการเฮ็ดเวียกเป็นการออกกำลังกาย แต่ว่าเขาปลูกเขาก็บ่อึดเนื้ออย่างเนื้อกินครับ เขาก็สิเมื่อยต้องเฮ็ดแรกๆนั่นล่ะ เพราะว่ามันก็ต้องได้ซื้อปุ๋ยซื้อนั่นซื้อนี่ แต่ถ้าได้ผลผลิตล่ะกะ มันก็สิเป็นรายได้ของเขาครับนี่ในโค้งในคลองก็เลี้ยงปูเลี้ยงปลาไป อันนั้นห้องน้ำลูกห้องน้ำ
เมื่อกี้พ่อเห็นห้องน้ำโรงเรียนเอลซี
ครับ
แล้วพ่อกะลมพ่อพ่อจับ
อืมบักพริก
พ่อจะ
อันนี้เป็นต้นทุเรียนนะครับสวนทุเรียน
พ่อจะดม
สวนทุเรียนทั้งนี้
เลยอะ
สองปีเขาปีที่สามละ ข้างหน้าเป็นต้นใหญ่นะปีหน้าก็น่าจะเริ่ม เฮ้ย <laughs> นึกว่าหมามาหมามาละเอามันอุ้มมันไว้นะ
อืม
ปีที่สามก็จะเริ่มติดดอกแล้วครับเริ่มมีดอก
ป้าจี
ปีนี้ก็ว่ามีอยู่ว่าท่านมีดอกก็
มุม
แต่ว่าปีอีกปีสองปีนี่ได้ผลผลิตแน่นอนทั้งหนาทั้งใหญ่ครับต้นใหญ่ทั้งหนา
ป้ากินพริกไหม
อันนี้ถ้า มองต้นมะขามผลเป็นมะขามเปรี้ยวยักษ์นะครับนะ มะขามเปรี้ยวยักษ์มันก็ได้หมาก
ป้ากินพริกไหม ป้ากิน
เอ่อแต่ว่าทางในตอนนี้เพิ่นปลูก
ป้ากินพริกไหม
กินเลย ไอ้กินลองดูสิกินให้ป้ากับลุงดูสิ
โอ้พี่เรากระโดดไปที
มันเผ็ด
เออก็รู้อยู่มันเผ็ด <laughs> เออ
ถามไม่อย่างจะถามมู่อย่างมู่กระเพชรล่ะ ว่ากินพริกไหม
ข้างในปลูกทุเรียนแซมเดี๋ยวเพิ่นจะตัดต้นมะขามเปรี้ยวยักษ์ออกจะเป็นสวนทุเรียนหมดเลย ใหญ่ละบ่มีโดรนบินมุมสูงให้พี่น้องเบิ่งโดรนพังละ เขียวแล้วครับผู้ดาบกล้วย บ่อึดบ่อยากเพิ่นว่า ผลผลิต มา อุ้มเอาหมาเฮ้ยอุ้มเอาหมา เดี๋ยวหมามันสิลุมใส่
บ่เอาอันเกลือเห็ดมาใส่เนาะ
เออเอาเห็ดละโงกมาใส่นี่ เห็ดละโงกมาใส่นี่ต้นย่างนี่ ต้นยางนาต้นยาง แบ็คแบ็คมาแล้ว อ่ะเขาจะกัดหัวเลย
หาพ่อเธอเลย
อุ้มเอาไหม มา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 แล้วแบ็คมา
เมื่อบวบเราก็ย่อยอยู่พุ่นนะ
เร็ว
จากมาบวบมาทั่ว
พ่อขับรถ ที่นั่งเหรอ
เอามา
ไปเดินเร็วๆแบ็ค ไปละ
ต้นทำอะไรต้น
หูเธอได้มาตัวน้อยๆนี่ เอาทีทีรองเท้าลูก ที
ใช้เกลือไหม
รองเท้าหายไปไหน
อะ ใส่รองเท้าแล้ว
ปามปามปาม
อย่าแรงเขาจะกัดหัว
อย่างเอาเด้อหมาเด้อหมามันกัดเด้อ
ฮะ
จะเดินไกลเหรอ
ครับผมเดินเดินไปหาพ่อนุ่น
จะเดินไกลเหรอ
ครับผมไปเดินไปหาพ่อ มีมะขามเปรี้ยวยักษ์ตอนนี้ เพิ่นกระส่งออก
ยันดังลาลาลา
จากสวนอยู่ มีมะขามเปรี้ยวยักษ์แล้วก็มีมะกล้วยที่เพิ่นส่ง
ป่าทุเรียน
กล้วย
ทุเรียนยังพันเอามากอยู่
ต้องพูดกับทุเรียนก็องุ่น
เอีย
อืม
เอีย
องุ่นหมดแล้ว
เอีย เอีย ยัก
ขับดีๆหมาเห็นไหมนะ
อันนี้ปลูกปลูกไหมเนี่ย
หมามันเยอะ
ยัก
นี่ปลูกไหม
ยัก ยัก
น่าสิ
ยัก ยัก
ผลนี่น่าสิปีนึงเต็มปี
อืม กะลงไหม
แล้วทุเรียนใหญ่ก็จะตัดมะขามเปรี้ยวออก ก็จะเปลี่ยนเป็นทุเรียนหมดเลย หกร้อยกว่าต้น
ไปเร็วเร็ว
ไอ้เสีย เสียทุเรียนมีกี่ต้นนะเสียต้น
ต้น
ทุเรียนทั้งหมดมีกี่ต้น
หกร้อยห้าสิบ
สวัสดีครับเสียครับ
หกร้อยห้าสิบต้น
หกร้อยห้าสิบต้นนะ
หกร้อยห้าสิบ
หกสองสิบสองหกสามสิบแปดปีละสิบแปดล้านปีละยี่สิบล้านเลยเหรอเสีย
ต้นทุนสามสิบเปอร์เซ็นต์ครับ
สามสิบเปอร์เซ็นต์ก็จิ๊บจิ๊บ สิบแปดล้านก็ให้สักแปดล้านไปเลยไป
ยังไม่โต
เก็บปีละสิบล้านก็ ฝากเนื้อฝากตัวแล้วนะเสียนะ
มันจะหลับแล้วนะนี่ โอ้โหมามากับลูก
ปล่อยไม่ได้เดี๋ยวโดนกัดหัว
แบก
ก็หลับไปแล้ว
อะไรนะ ไปไหน
หมากหมากแค่หน้าไหลตัวนี้ไม่ได้เอาไปเพาะนะ
แบบ
ครับเยอะครับดูตามต้นเลยมันจะมี เบี้ยมัน
ไม่ต้องเบี้ยเนี่ยเม็ดมันอ่ะมันเพาะง่ายต้นเนี่ยมันแค่นาเนี่ย
โอ้ยพอไปหลายแท้อยู่งั้นนะ
เออเพาะไปอีกเพาะไปขาย
บุญละ
พี่น้องยังได้สนใจ ทักมาได้นะครับ
ช่วงนี้ช่วงนี้เป็นเงินหมดครับ
ช่วงนี้หาเงินสนิทธกสครับเครื่องหลังละ
อืมเอองามนะนี่นะ
ใจจิตใจ
เครื่องหลังละ
หมดน้ำเลยค่ะเอานะ
หนึ่ง
หมดน้ำเลย
ทุเรียน
ยอมนี่งามขนาดเลย
ค่ะเอา
โอ้เขาท่ากัน
ติดป้ายไว้นี่
เอาต้นอันนี้ของเขาก็มีแต่เขาไม่ได้ปลูกใส่ต่อเขานะ
หลิวหลิวหลิว
แม่น
ฮะ
ต้นหลิวครับ
เขาเรียกอะไร
หลิวเต้าหัวต้นหลิว
ต้นเหลียว
ที่บ้านพี่ก็มีแต่มัน มันปลูกใต้ต้นนั้น
เฮ็ดป้ายไว้มาใส่นี่
อ๋อป้ายชื่อสวน
เฮ็ดป้ายสวน แม่น
ตึกปลาป่ะ
ป้ายอัน
ล้างตัว
ตึกปลาป่ะ มา การสวนบ่อึดบ่อยาก อันนี้ก็
ที่ออกมาแล้ว
โซลาร์เซลล์ทั้งเบิดนะครับใส่ระบบโซลาร์เซลล์
อ่าก็ขึ้นแผงแล้วพี่แต่ยังไม่มีอินเวอร์เตอร์
ไปดูระบบโซลาร์เซลล์สูบน้ำหน่อยสิพาท่านผู้ชมไปดูสิมันเป็นยังไง
นะครับ
ทำงานยังไงมาอธิบายให้ฟังหน่อย
เอลทีไม่เอานะลูกไม่เอานะไม่มีที่ล้างนะ ใส่ดีๆรองเท้านะ
ตอนนี้เราใช้ปั๊มแค่สามแรงครับจริงๆตามคำนวณแล้วเนี่ยประมาณสักห้าแรงเอาพอดีแต่แบบสเกลสวนประมาณนี้นะครับ
นะ
เราคำนวณผิดไปนิดนึงใช้สามแรง
เอาก็เติมอีกสักบ่อสิเติมอีกสักปั๊มสิ
ไม่ได้พี่เราจะเปลี่ยนไปห้าแรงปุ๊บแผงต้องเพิ่ม อินเวอร์เตอร์ต้องเพิ่ม
เพิ่มดิ
ไม่ใช่เพิ่มเพิ่มจะเขาเปลี่ยน
ระดับเสีย
ก็ก็ต้องใช้เงิน
ระดับเสียต้นก็เพิ่มอีกสองแรงนี่ก็ได้แล้วปีละยี่สิบล้านหนึ่งขายทุเรียนอ่ะ
โอ้พี่
ฮะ
แต่โอ้ย
เอา
จะจะคิดถึงตอนโยงตอนแรงก็เหนื่อยกันนะใช่ครับ
มา ไม่ก็เอาท่อเดิมนี่ไงไม่ใช่
ถ้าเขาเดิมพี่แต่ต้องเปลี่ยนปั๊มเปลี่ยนแผงเพิ่มแผงเป็นอินเวอร์เตอร์อันนี้คือ
อ่า
ทำทำใหม่ ตอนแรกที่มาคลิปก่อนเนี่ยจะไม่ใช่แบบนี้
เออไม่เป็นไร
ก็คือ
เอาไอ้นี่มันเอาออกทำไม
เปลี่ยนเปลี่ยนใหม่เปลี่ยนใหม่ อันนี้เราอันนี้คือ
ที่ยืนตรงนี้ลงไม่ต้องเข้าไป
เราอันนี้เป็นปั๊มไฟฟ้าใช่ไหมครับ อันนี้เรา
อันนี้เป็นปั๊มไฟฟ้านะครับ แต่ว่าว่า จะใส่ระบบโซลาร์เซลล์
ไฟฟ้าอันนี้
เป็นไฟ เอ ซี นะครับ
แผงอยู่ทางเทิงหลังคาเนาะ
แต่แต่แต่มาใส่
แผงยนต์หลังคา
นี่มันมันมันมาแปลงตัวนี้อินเวอร์เตอร์ อินเวอร์เตอร์ สนใจติดต่อได้นะครับ
หนึ่งกล่อง
รับรับติดตั้ง
ใช้ได้สองปั๊มครับ
รับติดตั้งเองครับติดตั้งเอง โซลาร์เซลล์
ปั๊มปั๊มตัวนี้ก็ใช้แผงชุดเดียวกันครับ
นี่สองปั๊มนะครับ ปั๊มตัวหนึ่งลงที่
โอ้ยมันคือดังไหม
ปั๊มตัวหนึ่งลงพื้น submerse
อืมนี่
แต่ใช้แผงเดียว
ใช้ชุดเดียวกันหมด
ชุดเดียวกัน ใส่อินเวอร์เตอร์ตัวเดียวแต่ว่าใส่ปั๊มสองตัว
ส่วน
มีปั๊มแบบหอยโข่งกับ กับอ่า submerse นี่คืออะไร
ส่วนตัวนี้ก็คือ เราจะใช้เครื่องปั๊มเครื่องยนต์อีกตัวหนึ่ง ครับก็คือทำเป็นสองระบบ
อ๋อ
มันจะไม่ดันมันจะไม่ดันน้ำหากันใช่
ใช้น้ำมันด้วย ใช้น้ำมันด้วยเหรอ
ช่วงที่ทุเรียนยังไม่มีลูกใช่ไหมครับเราไม่ต้องการน้ำมาก ก็ใช้ไฟฟ้าไปเลี้ยงเลี้ยงต้นมันไปในช่วงที่มันมีลูกอะครับ คือบาร์ไอ้วัดบาร์เนี่ยปั๊มตัวนี้มันทำได้ประมาณบาร์กว่าบาร์ประมาณบาร์เดียว ซึ่งน้ำมันตีวงมันวงไม่กว้างครับ
มอเตอร์มันไม่ไม่พอ
ไม่พอ ต่อโซนหนึ่ง
อ้าวแล้วเราเอาแสงแดดจะไม่ดีกว่าไอ้นี่อ่ะ
อัน
มันไม่เปลืองน้ำมัน
ใช้เฉพาะตอนแบบว่าทำลูก
อืมมันต้องใช้น้ำเยอะ
ปีหนึ่งสิบสองปีหนึ่งสิบสองเดือนใช้แค่สี่เดือนประหยัด save น้ำมันไป
มันไม่จัดชุดใหญ่ตั้งแต่แรกให้มันจบเลยเอาสิบแรงไปเลย over ไปเลย
แต่บ้านบ้านเราไม่มีไฟฟ้าไง
มันต้อง over spec นี่ไงแผงโซลาร์เซลล์นี่ไง
จะเป็นน้องใคร
เอาใช้หลายๆแผงเลย
ดูชวนเลยนะ
ตอนนี้ ตอนนี้มัน maximum เหรอพี่เก้าแผงไง
นั่นแหละนี่แหละชอบทำอะไรค้างๆคาๆอย่างนั้นต้องจัด พี่เนี่ยมันจัดมีแต่ over ทั้งนั้นเลย
ตอนแรกอ่ะ จะจะทำห้าแรง
over spec ไว้เลยมันจะใช้มันจะได้
ตอนแรกก็ทำห้าแรงปั๊บ พอทำจริงๆอ่ะลองดูคำนวณดูคอร์สเราโอ๊ยแม่งไม่ถึงว่ะ <laughs> ได้แค่สามแรงว่ะก็เลยเอาสามแรงก่อนก็ได้ครับคิดว่าน่าจะไหวนะ
เอาเอาเดี๋ยวขายทุเรียนปีเดียวก็จัดเลย ชุดใหญ่เลยนะ
นี่ไง เดี๋ยวรอดูผลงานอันใหม่
อืม
เตรียมแล้วเตรียมแล้วไปกรุงเทพรอบนี้แหละจะไปเอาปั๊มมา กลับบ้านรอบนี้จะไปเอาปั๊มมา ได้ลงไปทำบุญย่าอยู่
นะ
ครับ
ถ้ามันไม่ดี
ไปวันไหน
ยังไม่รู้เลยพี่
โอ้พี่กับเฮือนมันครับ
เขามันมีท่อเฟกเฟกไอเฟกเฟกไอท่อเฟกร้อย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 สายไฟมาแล้วนะครับ
โซลาร์เซลล์ไฟระบบโซลาร์เซลล์มาเลยนะครับเพราะว่าไฟฟ้ามัน มันบ่มีเพราะมันก็ไกลจากหมู่บ้านประมาณสักสามกิโล แต่ว่ามันเป็นที่สวนที่หน้าตะกี้โอ้มีน้ำอ่ะ
โอ้ยเอาดีๆเลย
ขอโทษเกือบ ว่าน้ำมันคาท่อครับ
อืม เอาพี่น้องสนใจอยากได้โซลาร์เซลล์เนี่ยติดต่อมาเลยนะครับ
น้ำเขา
ติดต่อผ่าน
ค่าคอมมิชชั่นนะตรงนี้หาเงินใช้หนี้ธกสอย่างเดียว
<laughs> ติดต่อผ่านบ่าวนิพนธ์ได้เลยครับ
เออ
ส่วนเรื่องระบบน้ำต้นพันธุ์
กำลัง
สปริงเกอร์ทุกอย่าง
มี มีหมดเลย
มีหมดครับ
มีมีมี
ได้หมดทุกอย่างครับ
พี่กินค่าคอนพี่เป็นเซลล์เดียวนะ กินค่าคอมมิชชั่นก่อน
แม่มันไม่ดี
ว่าครึ่งหลังเป็นไงครึ่งปีสุดท้ายแล้วเนี่ยยังไม่มีเงินเก็บสักบาทไง
ได้อีสานทุเรียนอีสานเราปลูกได้ครับ
อ๋อต้อง
สนใจปรึกษา
แม่มันไม่ดี
ระบบน้ำหรืออะไรอย่างนี้
อืม
ติดต่อได้เลยครับ
มันไม่ดี
ราคาน่ารักน่ารักครับกันเองกันเอง
อืม
โอ้ ได้อยู่ ขึ้นเฮือนไหมตอนไหนนี่
เอาช่างไปใส่นอก
สร้าง สองเดือนแล้ววะเจ้าของเฮือนว่า
ช่างวิโรจน์พาเพลิน
หอมแก้มก่อน
นายช่างครับนายช่าง เจ้าของบอกว่าสองเดือนจะขึ้นบ้านใหม่แล้วทันไหม
เท เทหินแล้วมันดูสะอาดสะอ้านนะพี่เนาะ
สังโหลด ทำบ้านผู้เดียว อันเจ้าของบ้านว่า สิขึ้นเดือนหน้าครับ
เอาแต่ห้องนอนไปก่อนนะครับ
เออเดือนหน้าได้อยู่อยู่ป่ะเนี่ย ช่างวิโรจน์ฟ้าเพิ่นครับโอ้เห็ดกับเมียสองคนบ่ยอมจ้างลูกน้องเลย
เอาแต่จ้างลูกน้องกันเด้จ้ะ
จ้างเมียนะครับ
จ้างเนี่ย
สองคนเฮ็ดเฮือนเป็นหลัง แน่นอนขนาดเลย วิศวกรประจำโคกหนองนาเขาตอนนี้มาประจำอยู่ สวนพี่ครับ ว่าอยู่ว่าเศร้าเด้งานเพิ่นหลายเด้พุ่นน่ะ อันนี้เฮ็ดหยังนี่เฮ็ดไฟป่ะ
โอ้ยต่อไป
โอ้สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
วิโรจน์พาเพลิน
โอ้ บ่เห็นกันโดนเนาะ
อันนี้อาชีพเสริมเพิ่นครับอาชีพหลักคือเป็นครีเอเตอร์ <laughs> อาชีพเสริมคือ เป็นผู้รับเหมาครับ รับเองเฮ็ดเองนักเลงพอเฮ็ดเองทุกอย่างเลยนะครับทุกงานเลย สังโรจน์เฮ็ดทุกงานนี่เลยนะครับ
โซลาร์เซลล์ช่างโลกก็รับนะครับ
ครับ
รับเหมือนกันชุดนอนนา
พี่เป็นเซลล์ไงก็พี่เป็นเซลล์นี่ไงช่างที่ไปติดตั้งก็นี่แหละช่างไปติดตั้งไง
ชุดนอนนาชุดเล็กชุดใหญ่แกมีหมด ตั้งแต่หมื่นต้นๆยันหลักแสนช่างโลก
ติดต่อผมมาได้ครับอยากได้สุดใดพี่น้องนี่แหละสร้างผมเป็นเซลล์ได้นะโรดเนี่ย หาเงินจ่ายธกสตัวมันเครื่องปีสุดท้ายได้เลย
ใกล้แล้ว
แต่ว่าผู้เฮ็ดกับพี่ละช่วยยุ่งครึ่งหมดละ อันนี้สร้างโลดเฮ็ดผู้เดียวมาเลยนะครับเนี่ย ไม่จ้าง
พี่มันขี้ฝุ่น
ทุกงานเลยนะครับงานปูนงานไม้งานเหล็กงานไฟงานฝ้าเนี่ยครับฝ้าเพิ่นหัวตะ อ่าเฮ็ดโค้งฝ้าแล้วเพิ่นยังยิ่งแผ่น
แข็งก็ทั้งหมด
งานเชื่อม
ทั้งหมดขึ้นนะครับ
ทุกอย่างครอบจักรวาลสารพัดช่างครับ สารพัดช่าง อาจจะเป็นอาชีพเสริมเพิ่นอาชีพหลักเป็นครีเอเตอร์ <laughs> แอดมินเนาะพอกไง อันนี้เป็นห้องน้ำเนาะ โอ้อันนี้เป็นเป็นห้องน้ำ ห้องน้ำเพิ่นมีสองประตูเลยครับ
ห้องน้ำครับ
ห้องน้ำแคปมีสองประตู ทางเข้า อันนี้เป็นห้องนอนใช่ไหม
ครับห้องนอนครับ
อันนี้ สองห้องนอนไหม
ครับสองห้องนอนครับ
นี่อีกห้องหนึ่งใช่ไหม
อันนั้นอันนั้นเป็นกระจกครับ
อ๋อเป็นเป็นห้องทำงานกึ่งห้องนอนนะ
ครับห้องแบบว่า
สองห้องครับหลังนี่
ดูวิว ดูวิว
แต่หลังหลังบักไงนะครับจะบ่มีห้องครับเฮ็ดโล่งๆไว้นี่
ศาลาปฏิบัติธรรมครับศาลาปฏิบัติธรรม
เฮ็ดเอาไว้แบบ นั่งเล่น ไว้ซุ่มแซวพี่น้องแม่ว่าซั่น นะครับบรรยากาศ โอ้ยเพิ่นมีเงิน เพิ่นก็เลยเฮ็ด ได้ครับการเกษตรเนี่ยมันใช้เงินนี่ดีเด้อพี่น้องแต่ว่าถ้าเฮาได้ผลผลิตแล้วมันสิตอบแทนเฮาคืนมาครับ ล่ะพูนสวนทุเรียนกะ
น้ำขังอยู่ตรงนี้
ไก่สิได้ยังบ่ปลูกกระเบื้อง ยังบ่ปลูกกระเบื้อง
พี่ระวังตกนะ
สักปีก็เป็นระเบียงยางอ้อมบ้านมันสิตกได้ลูกมันสิตกเด้ หามามันสิเตะเหล็กมา
เด็กเด็กเด็ก
แต่ว่าก็มันก็เป็นตะยูแล้วบ้านสวนเนี่ยมันมันสงบเงียบครับ เงียบสงบไหมล่ะ มันร่มรื่นเงียบสงบเป็นส่วนตัวครับ มันก็เหมาะสำหรับการพักผ่อน เหมาะสำหรับ ใช้ชีวิตบ่วุ่นวาย อยู่จั่งซี้ก็ดีมีกิจกรรมเฮ็ดคู่มือนะครับ มี เวียกเฮ็ดตลอด อ่ะมื้อนี้ก็พาพี่น้องมาชมบรรยากาศอยู่สวนของนาครับ สวนทุเรียน สวนคุณแม่เพิ่นว่าตั้งชื่อสวนคุณแม่อยู่ที่ บ้านหนองพอกใหญ่ ตำบลนาแต้อำเภอคำตากล้าจังหวัดสกลนครครับ ทุเรียนเพิ่นกับปีสองปีคือสิได้มากแล้วล่ะ แต่ว่าเพิ่นก็บ่อึดบ่อยากมีคูแนวมีบักขามเปรี้ยวยักษ์มีเกษตรผสมผสานมีหน่อมงหน่อไม้มีแนวกินปูปลาอุดมสมบูรณ์ ก็เป็นความสุขของเพิ่นพร้อมครับความสุขในการเพิ่นได้มาเฮ็ด อ่าได้มาเฮ็ดเป็นที่ดิน มรดก ที่ดินมูลแต่ว่าจริงๆเพิ่นก็ใช้ชีวิตอยู่กรุงเทพกันนะครับ อันนี้ก็มาเฮ็ดไว้มาสร้างเป็นบ้านสวนไว้ ไว้พักผ่อน แต่ว่าต่อไปก็จะเป็นตอบแทนผลผลิตแล้วบัดนี้คันเราเฮ็ดไว้ก็ เอาช่วงนี้มันจะเป็นช่วง สายป่านต้องยาวๆครับต้องซื้อปุ๋ยซื้อยาต้องดูแลมันนะครับสี่ปีขึ้นไปก็เริ่มได้ผลผลิตก็มันก็จะตอบแทนเขาขึ้นมา
กิน
โอ้บักขามเปรี้ยวยักษ์ หน่วยใหญ่นะครับดกน้องปิน
คุณนะ
กับป้าเปิ้ลเป็นเฮ็ดดองมัน เอาซุปนี่เราไปดอง มันบักใหญ่เลย
อยากเอามะขามอ่ะ
คนน่ะ เดี๋ยวก็
จะขายอยู่เด้อ
อยากจะรู้อยากเอามะขาม
เดี๋ยวนี้เพิ่นใส่อัน ทุเรียนล่ะจังไดใหญ่มันก็สิตัดออกบักขามเปรี้ยวยักษ์นี่ขายอยู่เด้อครับนี่ สนใจมาเอาได้ครับอยู่ที่สวนคุณแม่บ้านหนองพอกใหญ่
ขามแม่ ถ้าต้อง
ตำบลนาแต้อำเภอคำตะกร้าจังหวัดสกลนครพุ่นน่ะบักหลายนึง
ต้มมะขาม
ก็หาเพิ่นโดยตรงก็ได้
ที่เอา ได้
อ่าบักหลาย
ได้กินองุ่น
ส่วนคุณแม่
เหตุสวนคุณแม่ไปติดต่อได้ครับ ทางปีทุเรียน
เออ
ต้นใหญ่ ข้างหน้านี่แฮงใหญ่พุ่นน่ะ โอ้ติดล้อรถเนาะบัดนี้ โอ้งาม บ้านเฮากับ ขี้ดินงามกับปลูกได้กันนะขี้ดินดงครับเป็นขี้ดินดงดินหน้าเก่าขี้ดินดงเก่าตะกี้เป็นเป็นดง พุ่นน่ะบักใหญ่นึงงาม ได้กินหลายหม่องหลายบ่อนล่ะสำหรับทุเรียนอีสานบ้านเฮากะ ทั้งบึงกาฬสกลนครหลายๆหม่องก็มีหลายนะครับ ทั้งบึงกาฬนี่ก็ออกหลายแล้วทุเรียน อีสานบ้านเฮาก็ต้องทุเรียนภูเขาไฟขึ้นชื่อ วงหมกม่วง เดี๋ยวก็อยากครับไม่อยากไม่กิน ไป ไปกลับบ้านกัน ตะเวนตกดินแล้ว